ร่วมกุศลกับต้นเทียนของทางโรงเรียนกันตทาราราม นะครับ วันนี้ทางต้นเทียนของโรงเรียนกันตทาราราม แต่ผ่านมาเพื่อรอรับสายทานศรัทธา จากท่านสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่จะมาร่วมทำบุญกับต้นเทียน
ประเพณีอีสานไปไร่พิษไร่แค่มนวนแล้วกันพี่น้อง
เชิญครับเชิญครับต้นเทียนไม้จากต้นเทียน จากต้นเทียนไม้ ท่านสาธุชนคนใจบุญและผู้ใจบุญทุกท่านเลยมาร่วมบุญร่วมกุศลครับ
พุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัท เทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธสา มีติปฏิปันโนนายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลก
ครับลำดับต่อไปก็ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกันตทารารามได้เป็นประธานในการกายวาจาใจให้พร้อมนะครับไม่มีเสียงนะครับ
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิกราภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังมิสังฆังสรณังคัจฉามิ อามิ
ตติยัมปิธัมมัง
อธิยามิ
อิมานิปัญจ
นัตถายะ ปะทีปา ยุคข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์โปรดรับทราบพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ วางมือวางแล้วปล่อยนะครับ
ไหว้ด้วยครับ ครับ วัตตาโร ปุริสธรรมสารติสัทธา
โค วินัสตุมาเต นะทักขินา นาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมา เร อัปปติวา นจิตโต ยาสตินา
มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม